สวัสดีครับ พบกับช่างเก่งแอร์เซอร์วิสนะครับวันนี้มาตรวจซ่อมบอร์ด Panasonic Quick Speed เนี่ยครับอาการเปิดไม่ติดนะครับ
ด้วยอาการไหนถึงต้องผ่าคะ
ด้วยอาการไหนอะครับท่านเอ่อหลายอาการเขาเดินไปเลย
ครับอันนี้มาดูบอร์ดของ Panasonic Quick Speed นะครับอาการเปิดไม่ติดตอนนี้ช่างเก่งก็ทำการตรวจเช็คซ่อม
เป็นสัปดาห์แล้วด้วย อ่ะขอให้อาการดีขึ้นเร็วๆด้วยแล้วกันนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเคสนี้นะคือ
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็มีรายงานความเคลื่อนไหวว่าจากทางพรรคก้าวไกลเรื่องของการสรรหาหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วก็กรรมการบริหารพรรคเป็นกระแสข่าวลือออกมาก่อนนะคะว่า
หม้อแปลงตัวนี้นะครับขาด นะครับช่างเก่งก็ทำการ ซ่อม เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะ test run นะครับ เดี๋ยวจะกดเปิดนะครับ
คุยกันสะเด็ดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเนี่ยค่ะมีชื่อว่าคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนี่แหละจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่
ตอนนี้กดเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้พัดลมคอยเย็น
ครับ
มีชื่อคุณอภิชาติสิริสุนทรจะเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกล
ทำงานแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็
อืม
แล้วก็ยังจะมีชื่อคุณปกรณ์วุฒินะคะไปทำหน้าที่ประธานวิปฝ่ายค้าน
ใช้งานได้นะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคุณไอติมพริษฐ์
ใช่ฮะ
จะไปนั่งโฆษกพรรคก้าวไกล
จริงหรือเปล่า
เออล่าสุดเนี่ยรองโฆษกพรรคก้าวไกลคุณภัคมลหนุนอนันต์ออกมาปฏิเสธแล้วข่าวลือ
ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สัญญาณคอมน่าจะจ่ายแล้วครับเสียงรีเลย์ ทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ
ฮะ
ยังเป็นแค่ข่าวลือยังไม่ใช่มติที่เป็นทางการทุกอย่างรอประชุมวิสามัญของพรรคยี่สิบสาม
สายมิเตอร์เยอะครับหลายเส้น
กันยายนค่ะ
เสียบผิดก็ชีวิตเปลี่ยนครับ
คนเนี่ยรอสักนิดนึงวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยจะมีการประชุมและแถลงข่าวกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเวลาเที่ยงครึ่งนะคะตอนตอนถึงตอนนั้นเนี่ยตำแหน่งต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะยืนยันอันนั้นเชื่อได้แน่ๆก็มีข่าวที่ออกไปก็เป็นคุณ
วัดไฟครับหนึ่งสอง อ่านี่ครับสัญญาณคอมจ่ายนะครับสองร้อย
สิริกัญญาคุณชัยธวัฒน์แล้วก็อาจจะมีกรรมการบริหารคนอื่นๆอีกหนึ่งคนนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยคนที่ขึ้นมาเป็น
สิบแปดสิบเก้าโวลต์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จะเก่งในการทำคลิปงานซ่อมนะครับในครั้งต่อไปนะครับ
หัวหน้าพรรคเนี่ยก็ต้องเป็นสสเพราะว่าเราต้องการให้ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภา
อ่าสรุปแล้วยังนะคะเดี๋ยวรอ
ขอบคุณครั บ
ยี่สิบสามกันยายนนี้แน่ๆนอกจากนี้พูดถึง
สู้ๆนะครับ